Water Jet Cutting Machine หรือเครื่องตัดด้วยน้ำแรงดันสูง หนึ่งในเทคโนโลยีการตัดวัสดุที่ได้รับความนิยมมากในอุตสาหกรรมยุคใหม่ เพราะสามารถตัดวัสดุได้อย่างแม่นยำ รวดเร็ว และไม่ก่อให้เกิดความร้อนสะสม ต่างจากวิธีการตัดแบบดั้งเดิม ที่อาจทำให้ชิ้นงานเสียรูปหรือไหม้ ถือเป็นนวัตกรรมที่ผสมผสานพลังของน้ำเข้ากับวิศวกรรมได้อย่างลงตัวครับ
ต่อมานะครับคือหลักการทำงานของ Water Jet นะครับ คือการอัดน้ำให้มีแรงดันสูงระดับ 30,000 ถึง 90,000 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ผ่านหัวฉีดขนาดเล็กมากจนเกิดเป็น Water Jet ที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 900 เมตรต่อวินาทีครับ แรงดันมหาศาลนี้สามารถกัดกร่อนพื้นผิววัสดุได้อย่างแม่นยำ และถ้าเป็นการตัดวัสดุแข็งอย่างโลหะหรือหิน ก็จะมีการผสมผงกัดกร่อนชนิดพิเศษ เช่น garnet sand เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดให้รวดเร็ว และก็เรียบยิ่งขึ้นครับ
เครื่องวอเตอร์เจ็ตหนึ่งเครื่องประกอบด้วยระบบสำคัญทั้งหมด 4 ส่วน 1. ปั๊มแรงดันสูง High Pressure Pump มีหน้าที่สร้างแรงดันน้ำให้ได้ระดับตามที่กำหนด 2. หัวฉีด Nozzle มีหน้าที่ควบคุมทิศทางและขนาดของลำเจ็ตน้ำ 3. ระบบควบคุม CNC มีหน้าที่สั่งงานให้หัวฉีดเคลื่อนที่ตามเส้นทางที่ออกแบบไว้ 4. ถังสารกัดกร่อน Abrasive Tank สำหรับเก็บและจ่ายผงแกรเนตเข้าสู่กระแสน้ำ ทุกระบบจะทำงานร่วมกันอย่างแม่นยำ เพื่อให้ได้ชิ้นงานที่มีคุณภาพสูงสุดครับ
คุณสมบัติเด่นและข้อดี ข้อดีหลักของเครื่อง Water Jet Cutting คือ ไม่เกิดความร้อนสะสมในวัสดุ จึงไม่มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของชิ้นงาน สามารถตัดวัสดุได้หลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็น โลหะ เซรามิก ยาง พลาสติก หรือแม้แต่กระจก ขอบงานที่ได้มีความเรียบและแม่นยำสูงมาก บางครั้งไม่ต้องผ่านกระบวนการขัดแต่งเพิ่มเติมเลยครับ อีกทั้งยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพราะไม่ก่อให้เกิดควันหรือสารพิษจากการตัด
การใช้งานในอุตสาหกรรมจริง ในภาคอุตสาหกรรมเครื่องวอเตอร์เจ็ตถูกนำไปใช้อย่างแพร่หลาย เช่น ใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์เพื่อตัดชิ้นส่วนโลหะอย่างแม่นยำ ใช้ในอุตสาหกรรมการก่อสร้างและตกแต่งภายใน เช่น การตัดหินอ่อน กระจก หรือกระเบื้อง รวมถึงในอุตสาหกรรมอากาศยานที่ต้องการความละเอียดสูงระดับไมครอน เพราะเทคโนโลยีนี้ให้ทั้งความแม่นยำ ความสะอาด และความปลอดภัยในการทำงาน
เมื่อเทียบกับวิธีการตัดแบบอื่น เช่น เลเซอร์คัตติ้ง หรือพลาสมาคัตติ้ง เครื่องวอเตอร์เจ็ตมีข้อได้เปรียบชัดเจนตรงที่ไม่ทำให้วัสดุบิดงอจากความร้อน สามารถตัดวัสดุสะท้อนแสงได้ เช่น อลูมิเนียมหรือทองแดง ซึ่งเลเซอร์ตัดไม่ได้ แม้จะใช้เวลาตัดนานกว่าเล็กน้อย แต่ความเรียบของขอบงาน ความปลอดภัย และความยืดหยุ่นนั้นสูงมากกว่า
สรุปแล้ว เครื่อง Water Jet Cutting Machine คือเทคโนโลยีที่แสดงให้เห็นว่า พลังของน้ำสามารถถูกควบคุมให้แม่นยำราวกับมีดคมระดับไมครอนได้ เป็นกระบวนการที่ทั้งสะอาด ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพสูง เหมาะกับอุตสาหกรรมยุคใหม่ที่ต้องการคุณภาพ ความแม่นยำ และความยั่งยืน ขอบคุณที่รับชมครับ